TBCSD ผนึกกำลังภาคีทุกภาคส่วนเพื่อสร้างการเปลี่ยนผ่านภาคธุรกิจไทยไปสู่สังคมและเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2568 องค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน Thailand Business Council for Sustainable Development หรือ TBCSD ได้จัดงานประจำปี 2568 ในธีม TBCSD Sustainable Business Forum 2025 ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ เซ็นทรัลพลาซ่า ลาดพร้าว กรุงเทพ โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อเป็นการแสดงจุดยืนของการเป็นผู้นำในภาคธุรกิจไทยด้านความยั่งยืน โดยการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อยกระดับมาตรฐานองค์กรภาคธุรกิจไทย อันเป็นกลไกสำคัญในการสร้างแรงขับเคลื่อนประเทศในการเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมและเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน ตามแนวทาง ESG ที่สอดคล้องต่อเป้าหมายของประเทศและเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของโลก
การประชุมวันนี้เป็นการประชุม ประจำปีนะครับของ องค์กร ความร่วมมือนะครับซึ่งภาคเอกชนร่วมกันนะครับเราเรียกว่า TBCSD นะครับหรือองค์การธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน นะครับเพื่อขับเคลื่อนนะครับประเด็นเรื่องความยั่งยืนถ้าถามว่าความยั่งยืนคืออะไรนะฮะความยั่งยืนคือทำไงให้เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมมันไปด้วยกัน นะฮะในบทบาท สำคัญในเรื่อง ธุรกิจนะฮะหรือเศรษฐกิจนี่คงไม่ต้องห่วงภาคเศรษฐกิจเข้าไปได้แต่ในด้านที่เศรษฐกิจ ไปข้างหน้ามาดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมอย่างไงนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ทางสำนักงาน เลขา TBCSD ให้ความสำคัญประเด็นนี้เรา ประเด็นในวันนี้ที่เรามุ่งเน้นให้ความสำคัญก็คือเรื่องของประเด็นสิ่งแวดล้อมซึ่งเขาบอกว่าประเด็นสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นนะครับใน อนาคตหรือในปัจจุบันที่เรากำลังประสบอยู่มีอยู่3เรื่องใหญ่ๆนะฮะเรื่องแรกก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในส่วนของ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะซึ่งตอนนี้ก็เป้าหมายทุกประเทศนะฮะดึงเป้าหมายให้รวบ เร่งเข้ามานะประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับเดิมเป้าหมายเราอยู่ที่ปีคศ 2065 ตอนนี้เป้าหมายเลื่อนเข้ามา 15 ปีเป็นคศ 2050 เราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรนะครับโดยเฉพาะยิ่งพลังงานนะครับก็ถือเป็นเรื่องสำคัญวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับมาปาฐกถาพิเศษเรื่องของแผนพลังงานเรื่องของเป้าหมายนะฮะที่จะขับเคลื่อนต่อไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งพลังงานที่ รูปในการปล่อยก๊าซที่ก่อให้เกิดโลกร้อน นะฮะประเด็นที่2ก็คือเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพนะครับซึ่งความหลากหลายชีวภาพก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เขาอยู่โดยเฉพาะยิ่งประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมซึ่งได้อาศัยความหลากหลายทางชีวภาพในการสร้างผลผลิตทางการเกษตรต่างๆแมลงที่ช่วยผสมเกสรยกตัวอย่างนะครับแต่เวลาโลกร้อนขึ้นนะฮะพวกแมลงบางชนิดอยู่ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลกระทบต่อ พืชผลทางการเกษตรหรือน้ำนะครับทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งที่เราประสบอยู่นะฮะพวกนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อความหลากหลายชีวภาพนะฮะประเด็นที่3ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องปัญหามลพิษหรือเรื่อง pollution ที่เราประสบกันอยู่เรื่องของ PM 2.5 เรื่องของขยะนะฮะซึ่งตอนนี้ขยะโดยเฉพาะยิ่งขยะพลาสติกก็กลายเป็นนะฮะเขาเรียกว่าวาระของโลกแล้วเพราะจะมีอนุสัญญาระหว่างประเทศขึ้นมาควบคุมการใช้ขยะพลาสติกเพราะว่าตอนนี้เกิดปัญหาทั่วโลกเพราะว่าพลาสติกที่เราเคยใช้ 40-50 ปีนะฮะตอนนี้อยู่ในทะเลนะฮะเกิดเป็นชิ้นเล็กๆเรียกไมโครพลาสติกนะฮะในปลาในสัตว์น้ำอื่นๆในทะเลนี้ตรวจพบหมดเพราะฉะนั้นเรากินปลานะฮะไมโครพลาสติกพวกนี้กลับมาหาเราแล้วนะฮะนี่เป็นสาเหตุหนึ่งทำไมเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญภาคธุรกิจเองก็ต้องปรับตัว นะฮะที่จะสามารถที่จะอยู่ได้กับสภาวะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการปล่อยพลังงาน นะฮะ ซึ่งเราเคยใช้พลังงานจากปิโตรเลียมต่อไปต้องมาเป็นพลังงานทดแทนเราจะเปลี่ยนอย่างไรนะครับนะฮะหรือ โรงงานหรืออุตสาหกรรมที่พึ่งพากับเกษตรนะฮะจะปรับตัวยังไง นะครับหรือกรณีของปัญหามลพิษต่างๆพลาสติกอย่างเงี้ยถ้าใครส่งผลิตภัณฑ์ที่ บรรจุภัณฑ์ออกไปต่างประเทศนะฮะต้องมีองค์ประกอบเขาจะบังคับแล้วองค์ประกอบของพลาสติกรีไซเคิลนะฮะซึ่งตัวนี้ ทาง TBCSD ก็ให้ความสำคัญทำไงให้เราสามารถที่จะรวบรวมนะฮะพลาสติกที่เป็นของเสียกลับมาเป็นวัตถุดิบอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับอุตสาหกรรมหรือภาคธุรกิจเช่นเดียวกันที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะฮะวิธีคิดนะฮะเขาเรียกว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนมองตั้งแต่ออกแบบยังไงให้รีไซเคิลได้นะฮะในกระบวนการผลิตใช้ทรัพยากรน้อยนะฮะใช้เสร็จแล้วก็ของเสียกลับมาเป็นวัตถุดิบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามีสมาชิกในภาคธุรกิจอยู่ก็ประมาณ 41 องค์กรนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นองค์กรขนาดใหญ่นะฮะซึ่งมี sector ต่างๆทั้งกรณีของพลังงานกรณีของอุตสาหกรรมนะฮะกรณีของสื่อสาร นะฮะซึ่งตรงนี้ก็เข้ามาร่วมนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจหลายส่วนนะครับก็สามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงกับธุรกิจอื่นๆได้นะครับ ซึ่งต่อไปเวลาประกอบธุรกิจอะไรเขาไม่ได้มองเฉพาะว่าเราผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าเริ่มมองไปถึงว่าวัตถุดิบนี่มาจากไหนเขาเรียกว่าห่วงโซ่นะคุณค่าหรือ supply chain นะฮะซึ่งตอนนี้ทางสหภาพยุโรปก็ควบคุมอยู่ นะสมมติว่าเราขายเนื้อไก่นะเราขายไก่มาจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน ต่อไปก็ต้องดูว่าไก่กินข้าวโพดนะฮะข้าวโพดนี่ปลูกที่ไหน ปลูกในพื้นที่บุกรุกป่าหรือเปล่านะฮะซึ่งตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า supply chain ที่ต้องดูให้ สอดคล้องสอดรับกันนะครับก็ PM 2.5 ก็ต้องเรียนว่า PM 2.5 ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ทาง TBCSD เราให้ความสำคัญเราเริ่มนะฮะเราเริ่มตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะฮะ Work from home นี่เกิดจากกิจกรรมที่ทางกลุ่มธุรกิจนะฮะมาร่วมกันนะฮะซึ่งตอนนี้ก็นะฮะต่อเนื่องมานะครับเรื่องของ work from home ก็เช่นเดียวกันเราอาจจะว่ามันเกิดขึ้นในช่วงโควิดหรือเปล่าความจริงมันเกิดก่อนหน้านี้นะฮะอย่างบางบริษัทเขาบอกว่า work from anywhere คือไปอยู่ที่ไหนก็ได้ทำงานแต่ให้ส่งผลงานได้นะฮะซึ่งตัวนี้ก็ลดเรื่องของการขนส่ง ลดการใช้ทรัพยากรนะครับแล้วก็ลด PM 2.5 นะฮะ ตอนนี้เราก็พยายามที่จะส่งเสริมดู supply chain ที่บอก ถ้าบริษัทไหนที่ซื้อข้าว นะครับเขาต้องบอกซื้อข้าวจากนาที่ไม่เผานะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่เราส่งเสริมอยู่นะครับก็เรื่องความยั่งยืนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเดิมเราบอกว่าเรื่องความยั่งยืนใครอยากทำก็ทำแต่ตอนนี้ก็คือไม่ทำไม่ได้แล้วนะฮะอย่างองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเราตั้งมาเป็น 32 ปีแล้ว เราก็ทำเรื่องความยั่งยืนมาตลอดนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะฮะการขับเคลื่อนความยั่งยืนนี่ต้องทำแล้วก็ให้เห็นอีกส่วนหนึ่งเราต้องสร้างความรู้ความเข้าใจบอกนะฮะกับภาคธุรกิจว่า เรื่องของความยั่งยืนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนี่นะฮะมันไม่ได้เป็นต้นทุนมันเป็นการลงทุนนะฮะมันไม่ได้เป็น ต้นทุนที่ใช้ลงไปไม่ได้แล้วกลับคืน ถ้าเราจะต้องการส่งสินค้า ไปต่างประเทศนะครับอย่างกรณีของฉลากสิ่งแวดล้อมต้องมีการรับรองนะฮะพวกนี้ก็ต้องไปดูนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของธุรกิจแนวใหม่ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ดูแลสิ่งแวดล้อมทั้ง วงจรนะครับ